สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เอาละวันนี้นะคะ ร้านค้าเพิร์ลมีชุดใหม่นะคะสำหรับสี่หนุ่มนะคะ ซึ่งก็คือมี Warrior Assassin Sage แล้วก็ Wizard นะคะ แม่บ้านก็เลยเอา Assassin มาต้อนรับนะคะ เพราะว่าใน ไอ ดี แม่บ้านไม่มี เออ ไม่มี Wizard เนาะ ส่วน เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็แอบเป็นชุดที่รีบทำนิดนึงนะคะ เพื่อต้อนรับหุ่นใหม่ Wizard นั่นเอง ก็เลยไม่มีอาวุธซะอย่างนั้นนะคะ ตอนแรกเห็นว่าชุดมันหล่อเท่มาก ก็เลยแอบหวังว่าจะมีอาวุธนะคะ เพราะทุกครั้งที่เขาออกชุดใหม่มามันจะมีเนาะ แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับก่อนว่าน่าจะเป็นงานรีบนิดนึงนะคะ เพื่อต้อนรับ Wizard นั่นเอง ก็เลยทำให้ไม่มี ไม่มี <laughs> ก็เลยไม่มีอาวุธซะงั้นนะคะ ก็โอเคอะมาดูกันนะคะ ชุดนี้ก็คือ Warrior สามารถใส่ได้ด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่บอกก็มีจะมีสี่อาชีพนะคะ ที่สามารถใส่ได้ ชื่อชุด Superius นะคะ ก็มี Warrior Assassin Sage แล้วก็ Wizard นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูเอ่อหมุนตัวกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นพี่วอลองใส่อยู่เนาะ ก็หมุนตัวสักนิดนึงนะคะ ถ้ากดปิดผ้าคลุมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับ Warrior แม่บ้านคิดว่าปิดผ้าคลุมน่าจะเข้ามากกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ อ่ะ อันนี้ก็คือปิดเปิดเกราะหน้านะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ซ่อนหมวกนะคะ ปิดเปิดหมวกนะคะ ซึ่งของพี่วอยังไงก็คงใส่หมวกก็คงแบบ <laughs> อันนี้เหมือนคอสเพลย์เป็น Wizard เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป Assassin นะคะ ปิดเปิดเกราะหน้าไม่เกี่ยวนะทุกคนไม่ต้องไปสนใจมาก อ่ะ อันนี้ส่วนตัวแม่บ้านคิดว่าปิดหมวกน่าจะเท่สุดนะคะ แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบนะคะ เอ่อ โอเค ก็รายละเอียดทุกอย่างก็เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกันเลยสำหรับทุกอาชีพเลยนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับ Wizard นั่นเอง ตอนนี้ก็ย้ำอีกทีนึงว่า อุ๊ย กดผิด Wizard หุ่นใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อาจจะยังไม่เท่า หลายๆตัวอีกสามอาชีพ แต่ก็ไม่ขี้กากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ โอเค สำหรับชุดนี้ก็ถือว่าหล่อเท่มากๆนะคะ ถ้าถูกใจใครก็จัดไปเลยนะคะ ราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้น ต่อไปนะคะ แพ็กเกจแข็งแกร่ง all in one ค่ะ แพ็กเกจนี้ก็คือจะได้รับสินค้าหลักเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียม สี่ กล่องนะคะ ความสามารถของช่าง ห้าสิบ อัน แล้วก็มีสินค้าโบนัสเป็น กล่องเสริมประสิทธิภาพที่พอเหมาะแบบที่สอง สองกล่องนะคะ แล้วกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่สาม หนึ่งกล่อง โดยราคาแพ็กเกจนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เอ้ย สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ก็เลือกได้นะ อย่างเงี้ยก็คือเนี่ยก็คือเลือกว่าจะเอาหินคอร้อยห้าสิบอันหรืออะไรยังไงก็ลองตัดสินใจและพิจารณาดูนะคะ แพ็กเกจต่อไปนะคะ คือแพ็กเกจเอ่อองค์ชายน้อยและผองเพื่อนนะคะ ราคา สี่ร้อยสามสิบสอง บาท สินค้าหลักเลยก็คือองค์ชายน้อยหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็สามารถรับได้ว่า เอ่อ ต้องบอกว่าเลือกนะคะ เลือกได้ว่าจะเอากวางเกล็ดหิมะหรือตุ๊กตาหิมะน้อยนะคะ ก็กวางเกล็ดหิมะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าเหมือนโอลาฟนั่นเอง ก็ลองกดดูแล้วกันนะว่าหน้าตาน้องเป็นยังไง หรือถ้าใครไม่อยากได้องค์ชายน้อยก็มาเลือกเป็นองค์หญิงน้อยก็ได้นะคะ ราคาเท่ากันเลย ราคา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเช่นเดียวกันค่ะ แพ็กเกจต่อไปคือกล่องเลือกเซตเครื่องม้านะคะ ลดราคาเหลือ สองร้อยหกสิบสี่ บาท สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเซตเครื่องม้าไหนนะคะ ภายในเซตก็ประกอบไปด้วย เอ่อ สี่เซตนะคะ จะมีเซตเครื่องม้ามายาโอคิวลูอา เซตเครื่องม้าหนามแห่งความมืด เซตเครื่องม้ากลุ่มอัศวินทรีน่า แล้วก็เซตเครื่องม้าอาเนมอสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนิดนึงเผื่อใครไม่รู้ว่าอันต่างๆมันหน้าตาเป็นยังไง เอ่อ เซตเครื่องม้าโอคิวลูอานะคะ ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ก็คือมีเซตนี้หนึ่งเซตนะคะ แล้วก็อาเนมอสนะคะ อันนี้ แล้วก็ อ่ะ เอ่อ อันนี้นะคะ แห่งความมืด แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ ลืม เดี๋ยวนะ เปิดดูใหม่อีกรอบแป๊บ โอคิวลูอา เซตม้าหนาม อ๋อ แล้วก็อัศวินนะคะ อัศวินทรีน่านะคะ ตึ๊ด อัศวินนี่ อันนี้นะคะ นี่ สีแบบนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าชอบแบบไหน ถ้าถูกใจอันไหนก็ให้มาจัดอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคามันลดราคาเหลือแค่ สองร้อยหกสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ สามารถซื้อได้ตะกุลละหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนวันที่ แปด มีนาคม ต่อไปนะคะ แพ็กเกจระฆังทองราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท รับไปเลยระฆังทอง หนึ่ง อันนะคะ แล้วก็หินครอน หนึ่งร้อย อัน แล้วก็มีคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item อีก สิบ อันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจน้ำหนักนะคะ ราคา เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทเนาะ มัดรวมมาเป็นแพ็คให้นะคะ จะได้รับน้ำหนัก ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รวมทั้งหมดเป็น เอ่อ สามร้อย นะคะ <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็แม่บ้านจะย้ำตลอดนะคะ ว่าถ้าใครเคยซื้อแยกไปแล้วแนะนำให้ซื้อแบบแยกและลดราคาจะคุ้มกว่า ถ้าตัวละครไหนยังไม่เคยซื้อซื้อเป็นแพ็ครวมแบบนี้จะคุ้มกว่านะคะ โอเค อันนี้แพ็กเกจเฮอร์คิวลิสขั้นสูงสุดนะคะ จะได้รับน้ำหนัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย ไปเลย ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง บาทนะคะ ต่อไปจำนวนน้ำหนักสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเด้อ แล้วก็หมวกเอียนาร้อนนะคะ อัปเดตมาให้เมกุวูซาแล้วก็ดาคาเนียสามารถใส่ได้แล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็อัปเดตหมวกเกล็ดหิมะแสนอบอุ่นมาให้เอ่ออาชีพผู้หญิงทั้งหมดสามารถใส่ได้นะคะ หมวกเป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้ใครชอบก็จัดไปเนาะ จะหมดฤดูหนาวแล้วว่าอัปเดตช้าไปเปล่าเนี่ย มีของน้องชายไหมอ่ะ เหมือมีนะ มีชายด้วย น่ารักเชียว โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจกล่องพรีเมียมคูณสองนะคะ ราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค <coughs> เอ่อ เมื่อกี้ โอเค ขออนุญาตมาที่อีเวนต์เลยนะคะ อ่ะ อีเวนต์วันนี้นะคะ ไม่มีหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ก็แอบเป็นแถมเหมือนกันนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือคุณเติม สี่ร้อย บาทนะคะ คุณจะได้รับไปเลยทั้งหมด หกร้อย pearl นะคะ ประมาณนั้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นสองแถมหนึ่งนั่นเองเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นราคา หกร้อย บาท แต่ว่าคุณจะได้รับไปทั้งหมด แปดร้อย pearl นะคะ ประมาณนั้นนะ มันจะมีบวกห้าข้างหลังมาอีกเนาะ ก็จะเป็นทั้งหมด เอ่อ แปดร้อยสี่สิบ pearl นะคะ อันนี้จะเป็น หกร้อย เดี๋ยวนะ หกร้อยสิบห้า pearl นะคะ ก็คุ้มกว่าเติม หกร้อย แล้วได้ หกร้อย อะเนาะ เพราะอันนี้ก็คือเหมือนเติมแค่ สี่ร้อย แต่คุณได้ประมาณ หกร้อย pearl เลย แล้วก็อันนี้ก็คือเติม หกร้อย ได้แปดร้อย นั่นเองนะคะ ประมาณนั้นเด้อ ก็น่าสนใจอยู่นะคะ ซึ่งโปรโมชั่นอันนี้นะคะ ซื้อได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้น และขายถึงวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ ก็มีเวลาให้คิดอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะ ก็ใครจะจัดก็จัดกันนะจ๊ะ แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะคะ เพราะหลายๆคนก็ถามแม่บ้านกันเข้ามาบ่อยๆเนาะ สำหรับแพ็กเกจหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย โดยส่วนตัวแม่บ้านมองว่าเขาน่าจะเข้ามาในช่วงเทศกาลใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเทศกาล Black Friday Christmas ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอกันนิดนึง เพราะว่าช่วงวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคิดว่าไม่น่าจะมี เพราะว่ามันก็เลยไปแล้วด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงสงกรานต์เมษายนเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือคาดเดานะ ก็รอดูกันไปว่าจะมีให้เราหรือเปล่าเนาะ โอเค สำหรับตอนนี้ก็มีแพ็กเกจอันนี้เข้ามาเป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ถึงจะไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งแต่ก็ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันว่าดีกว่าไม่มีอะไรให้เราเลยเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ช่องเซลล์นะคะ ลดราคาชุดของ Archer ชุดพิวพิทักษ์สนธยานะคะ ราคา หกร้อย บาทแบบพรีเมียม แล้วก็น้ำหนักทั้งหมดลดราคาหมดเลยนะคะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกนะ ถ้าตัวละครไหนเคยซื้อน้ำหนักแบบแยกไปแล้วก็ให้ซื้อแบบแยกและลดราคาจะคุ้มค่ากว่านะคะ เพราะถ้าไปซื้อแบบมัดรวมเนี่ย คือซื้อไปแล้วมันเหมือนซื้อเลย คุณก็ไม่ได้เติมเพิ่ม มันก็เหมือนเสียเงินฟรีถูกไหมคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยซื้อเลยจะจัดเนี่ยก็แนะนำแบบมัดรวมนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่เคยซื้อเลยนะคะ ก็แม่บ้านก็ขอเตือนไว้ก่อนก็ประมาณนี้นะ โอเค เอ่อ นี่นะน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย ก็ลดเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นแบบ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ที่ไม่ได้ลดราคาเนาะ โอเค ก็ค่ายนะคะ หรือว่าเต็นท์นั่นเอง ค่ายนาเปานะคะ ลดราคาแล้วนะคะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับรอบนี้ ก็ถ้าใครมีใบลดก็ใช้ลดได้อีกนะคะ ลดราคาถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมสำหรับเต็นท์นะคะ ใครที่ยังไม่มีและสงสัยอยู่ว่าจะเอาไปใช้ดีไหม ก็ถ้าคุณเป็นสายฟาร์มนะคะ หรือว่าสาย life skill ที่ต้องอยู่ข้างนอกนานๆ ก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่าซื้อครั้งเดียวใช้ได้ทุกตัวละครสามารถซ่อมของได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่กดเต็นท์ออกมา แล้วก็มี buff ให้อีกเนาะ ก็อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะเอาหรือไม่เอาเนาะ แต่ส่วนตัวแม่บ้านก็คือกดไปนานมากแล้วนะ ก็คือมันก็คุ้มอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณช่วงนี้คุณยังแบบถ้าเกิดคุณเป็นสายเทพเรือหรืออะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมองว่าเต็นท์ไม่คุ้ม อันนี้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะ โอเค ก็เมื่อกี้นะที่อ่านค้างไว้มันเป็นช่องเบสนะคะ มันเป็นของเก่าอะนะ กล่องพรีเมียมคูณสองนะคะ ลดราคาเหลือ เก้าร้อยหกสิบ บาท กล่องออกผจญภัยนะคะ หกร้อยสี่สิบแปด บาท เป็น วี พี สามสิบ วัน บาขยายกระเป๋า แปด ช่อง แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาหนังสือลับโอมุมหรือพรคามาซิล สิบห้า วัน หนึ่งอันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลย แล้วก็ชุดตกปลากับบลาบลาบลาของเมกุก็เข้าแล้วนะคะ ชุดสายไลท์นั่นเอง โอเค แล้วก็อย่าลืมเรื่องตะกร้าโบนัสนะคะ ซึ่งอันนี้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเผื่อใครเพิ่งมาดูก็เนี่ย เอ่อ ขอรบกวนจะต้องกลับไปดูคลิปที่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นไว้ให้ตรงมุมขวาบนกับทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้แล้วกันนะคะ เผื่อใครอยากจะไปดูว่าตะกร้าโบนัสมันมีดีอะไรยังไงนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครโดนชุดไหนหรือแพ็กเกจไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกแม่บ้านได้นะ สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย